เอาล่ะทุกคนได้ตังค์ครบแล้ว120,000กว่าๆอันนี้เลยจ้ะตัวเอง ได้มาละ กล้อง RPG นี่ยิงสักทีหนึ่ง ได้มาละจ้ะ นี่โหโคตรโหด โอเค อย่างนี้เราไปลุยกันต่อ ตอนรับทุกคนสู่ Awake ครับและนี่ก็คือ การโจมตีห้องน้ำไม่ได้เล่นกันมานานเลยทีเดียว พี่โอกลับมาแล้วหลังจากหายหัวไปหลายวัน ต้องบอกว่าด้วยความป่วยสุขภาพไม่ดีคนมันแก่อะไรก็แย่เหลือเกิน เอาล่ะ ไปลุยเล่นกันเลยทุกคนเอาล่ะครับทุกคนเขาปล่อยนิวเคลียร์มาแล้วมาเลยคืนที่19จัดไปยิงสวยๆแบบนี้ เพื่อนๆเราลุยถึงคืนที่19แล้วนะครับ นี่แน่ รู้จักปืนคู่ไหม บาซูก้าคู่สู้ไม่ถอยโอ้โห อ้าวเฮ้ยยิงวืด อะไรเนี่ยเรียกเพื่อนมาหน่อยนักมวย เรียกนักมวยมา อะไรคือนักมวยวะ เฮ้ยมาเลยนี่แหละยิงอัดหน้าเขาให้ จัดว่าแจ๋ว จนเลย เปลี่ยนตัวทีจนเลย เหลือ 7,500 บ้าไปแล้ว เอาละครับขึ้นที่20น่าจะบอส like a boss แน่ๆ It's like a boss มาแล้วครับยิงมันซะเลยยิงก่อนแล้วครับตอนนี้ ลองดู cooldown ดีๆต้องยิงต่อเนื่อง เพราะไม่งั้นบอกเลยว่าอาจจะไม่ทันเวลา เพราะนี่คืนที่20แล้วมันไม่ใช่ธรรมดาอยู่แล้ว ยิงหน้ายิงฟัน นี่แหละไปไหนแล้วเนี่ยโดดเก่งนี่นักตัวเอง ยิงไปโอ้โหนี่บาซูก้า บาซูก้ายิงหน้าไม่เอาแล้วครับศัตรูมีแค่2ตัว มันคือระดับบอส นี่ความอันตรายระดับมังกรใช่ไหมภัยพิบัติระดับมังกรเหรอ ยิงไม่โดนมาเลย โดนหัวมันนิดหน่อย แค่เศษแค่ถากๆนี่ cooldown เสร็จยิงนี่ยิงข้างแก้มมันเอาตัวนี้ลงก่อนเฮ้ยระเบิดมันวางระเบิดอุ้ยตายไปเลย1ตัว ตุยไปครับเพื่อนเราตุยไปครับ1ตัว โอ้ระเบิดมันแรงทีเดียวมองเท่งเลยเหรอพูดเป็นเล่นนะลุง นี่แน่ ยิงเข้าให้มาตีให้น็อกดีมากรุ่นพี่ รุ่นพี่ที่รัก ไอ้ยะโอ้โหลาลีอัดเลยสำหรับสปีกเกอร์ไททันยิงหน้าหงาย นี่ บอกได้เลยว่า EP นี้นะครับเรามีไททันดริลแมนไททันสว่าน บอกได้เลยว่าสว่างอารมณ์ละลุงเอ๋ย เฮ้ยนั่นตาหนวดตาหนวดไม่มีหน้า ยุ่งอะไรแล้ว มาป้องกันอะไรตรงนี้ไอ้ นี่ยิงจะฟันขาว ฟันขาวยิงให้ฟันเหลืองเลยบอกให้ โอ้ย นี่คือการโจมตีห้องน้ำ 2.0 Drill Man อุ๊ยระวังโอ้โหส้วมแตกแตกแน่แกเอ๋ยเหลืออีก94วิ จะไหวไหมเนี่ยมาลุมกันหน่อยดีกว่าตัวเอง นี่เจอกับส้วมอาจารย์ไข่ ไร้หน้าแต่มีหนวดนี่แน่เข้มนักใช่ไหมโฟคิง มาเลย ลุมกินโต๊ะมันพี่ชาย เอาให้เรียบยังไงก็ได้บุ้มมาให้ ยิงเข้าไป ไม่น่ารอดดักเรียบร้อยฮะกิ้งโคโล เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย นี่คือเขาช่วยมาจากอะไรอีกมิตินึงเหรอ มิติควอนตัมเหรอไง พูดไปเล่นนะตัวเอง เฮ้ยยิงบุ้ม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 นี่ยิงไกล ยิงไกลจนได้เรื่องโอ้โห ท่าอะไรเขาเนี่ย น่าจะเกิดจากไททันดริล 2.0 หรือเปล่า โอ้โหมีหางด้วย เป็นสว่านมีหางโคตรแจ๋วเลยอะ เท่ไปหน่อยละ ยิงไปซะเจ้าหน้าดำ มาล่อมา ล่อมาเจ้าหน้าบูดีมาก ดีมากลำโพงบินได้ เดี๋ยวรู้จักพี่แน่นอนตัวเอง ยิงยิงยิงโอเคให้มันรู้ซะบ้าง บาซูก้าคู่หวัดดีครับพี่เฮ้ยอย่ามาตีเลยผมเอา ยิงโป้งปังไปนู่นระยะไกลได้ผล บอกเลยว่าได้ผลเฮ้ยใจเย็นตัวเอง ขอแอตแทกคูณ2แป๊บหนึ่งหุ้ยมีของให้เก็บ ชิปเป๋งของหาย เฮ้ยทำไมมากิ้งอย่างเงี้ย บ้าบอนะจอจี ยิงไปรัวๆไอ้นี่สอยลงมาก่อนดีไหมดีมากตัวเอง ซัดไปนู่น ฟืบยิงก็ให้ ขอแถมหน่อยเป็นไร มาพร้อมบูอยู่แล้ว อะไรกันเนี่ย ยิงก่อน อากาศยานใช่ไหม ทำอย่างกับที่นี่เป็นสุวรรณภูมิ เดินสวนสนามที่ว่าที่นี่เป็นดอนเมืองไงฮะ โอเคยิงไปตุ้ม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  หวัดดีอุ๊ย ไอ้เจ้านี่ มันมีเลื่อยตัดด้วย นี่มันสนามนะไม่ใช่ป่าไผ่ ยิงก็ให้ฉันบินได้สูงกว่าฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าตัวนี้กด Q มันเป็นการบินได้ด้วยนะครับทุกคน ศัตรูเหลือแค่3แล้วสบายมาก ยิงไปนิ่งไว้งั้นแหละดีมาก เป็นเป้านิ่ง บอกเลยว่าทิ้งจอยด้วยเฮ้ยอย่ายิงอย่างนี้สิไม่เอาตัวเอง ล่วงมาซะ นี่แจ๋วมากหวัดดีพี่นาฬิกาในสุดไหนก็มาช่วยจนได้ งงงาง เสียงดังเง่งงางเอาละครับหลวงพ่อออกบิณฑบาตเมื่อไหร่งานนี้ได้เรื่อง ดีมากเตาะหัวมันก่อน ส่วนหนูจะยิงอยู่ข้างนอกนี่แหละ หนูมันอ่อน เอาแล้วครับหลวงพ่อบิณฑบาตอีกแล้ว มาเลยดีกว่า ดีมาก ไอ้เจ้าตัวนี้เก็บตกแล้ว นี่ไงเงงงางเงงาง นี่หลวงพ่อแกเป็นส้วมไปแล้วยิงฟันครับ นี่ โดนก็ให้ เต็มหน้าแงนี่เคาน์เตอร์แบบนี้ critical แบบหน้าแงบอกเลยเจ็บโอ้ยเจ็บเราอะเจ็บ นี่แหละ เฮ้ยยิงวืด เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นตัวเอง เขารอเล่นนะพี่ชายไปนาเสารีหลบก่อนครับผม เฮ้ยมันยิง สวนหลังมันดีมากตัวเองอย่างนี้เป้านิ่งก็ สบละเฮยสิครับ นี่แน่ สบละเฮย มาเลยดีกว่าตัวเองเฮ้ย เล่นอะไรเนี่ย นี่แน่อ๋อ บึมบึมบึมดีมากพี่ดิวจัดการหน่อยโอ้ยนี่วิ่งเร็ว ดีมาก โบ๊ะมันไปซะ โอ้โหหมุนเลยครับ จัดว่าแจ๋วนี่ยิงช่วย นี่ สู้มันตัวไม่ได้ยิงช่วยพี่เขาแล้วกัน ไททันดริลแมนโคตรโหด บึ้ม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 นี่ส้วมแตก ล่วงหมดนะครับช่วยเพื่อนหน่อย โอ้โหหมุนหมุนหมุนอ๋อนี่ท่ามันใช่ไหมเนี่ย หมุนปุ๊บเป็นพายุเพลิง โคตรโหด เฮ้ยแจ๋วอะ ถือว่าแจ๋วเลยอะอุ้ยใหม่แล้วคือที4แล้วทุกคน เดี๋ยวยิงมั่วไปก่อนตอนนี้ ถือว่าต้องเก็บประสบการณ์และเก็บเงินไปด้วยเก็บของของ drop ก็เก็บของดีครับรออะไร ว้าว เดี๋ยวก่อนมีอะไรช่วยเหลือไหมนิวเคลียร์สักตัวหนึ่งเป็นไงล่ะ แจมแบบนี้เต็มเต็มแล้วพี่น้องจ๋า หมื่นกว่าแล้วครับทุกคนนี่ไอรี่519ก็ปล่อยเช่นเดียวกันนี่ปลดปล่อยโซนิกา บุมบัมบุมบัม โอเคจัดว่าแจ๋วศัตรูเหลือ60กว่าตัว ทางนู้นมันมาทางนู้นแล้วเฮ้ยไอตัวนี้มันระเบิดตัวตาย นี่นะเจ้าบัสซอหน้าปากจูทั้งนั้น อุ้ยโอ้โหบัสซอโดนเต็ม นี่ โคตรโหดเอาตัวช่วยมาช่วยกันนึง เอารถมาช่วยมา ดีมากปล่อยรถมาละปล่อยรถให้เช่า โอ้ยเสียงอะไรอะ มาอ้าวยิงวืดแต่โดนตัวหลังทั้งนั้นจัดว่าแจ่มไม่เป็นไร อภัยกันได้ แอบตรงนี้โอ้โหหลบ แบบมีชั้นเชิง หลบแบบดิจิตอลฮ่าฮ่า สอยมาเลยครับพี่ชายดีมากล่วงไปซะหนึ่งไหมยังไม่ล่วงดี นี่แหละย่างสดมีเดียมแร จัดว่าแจ๋ว เอาละครับโอเคตัวนี้ถือว่าใช้ได้ อ่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ EP ต่อไป คลิปนี้เอาประมาณนี้ก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe อยู่ตัวเอาไว้ให้ด้วยนะจ๊ะตัวเอง แล้วเดี๋ยวมาลุยต่อกันใหม่ ที่ผ่านมาที่บอกนะครับขออภัยในความอ่อนแอ ในความสุขภาพไม่แข็งแรงตัวเองนะครับก็กลับมาแล้ว ก็น่าจะได้ยาวๆแหละตอนนี้นะครับโอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe มีเพื่อนบอกเพื่อนมีน้าบอกน้ามีญาติบอกญาติมีคนในครอบครัวบอกครอบครัวพี่โอกลับมาแล้วอ่ะฮะแล้วแวะกันมาดูให้ดี แวะกันมาดูให้มันเหมือนเคย นี่ อดีตที่ดูดดื่มของพวกเรา <laughs> โอเคประมาณนี้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าต่อเนื่องเลยนะครับโอเคไปละสวัสดีครับ